ถ้า ความกตัญญูของบุตร ต้องจ่ายด้วยเลือดและความตายของเขากลายเป็นคำสาปให้ทั้งราชวงศ์แล้วชะตากรรมยังยุติธรรมอยู่หรือไม่ นี่คือโศกนาฏกรรมของ Shravana Kumar ชายหนุ่มที่แบกพ่อแม่ตาบอดไว้บนบ่าเพื่อพาพวกเขาไปแสวงบุญแต่ความกตัญญูนั้นกลับจบลงด้วยลูกศรแห่งความผิดพลาดเพียงชั่วพริบตาเดียวก็กลายเป็นคำสาปที่ทำให้ทั้งอโยธยาสถานสะเทือนการครั้งหนึ่งณหมู่บ้านเล็กๆริมฝั่งคงคา มีชายหนุ่มชื่อว่า Shravana Kumar นะฮะเขาเกิดในครอบครัวยากจนแต่พ่อแม่ของเขา แม้มืดบอดมานานก็ยังเลี้ยงดูลูกชายด้วยความรักอันล้นพ้นโลกของสรานะไม่เคยรู้จักปราสาทโออา ไม่เคยสัมผัสความรุ่งเรืองในนครใหญ่ ทั้งชีวิตของเขามีเพียงกระท่อมไม้หลังเล็กเสียงไม้เท้าของพ่อกระทบพื้นดิน และมือสั่นไหวของแม่ที่คอยลูบไหล่ลูกชายด้วยความอาทรตั้งแต่ เด็กสวนะเรียนรู้ที่จะเป็นดวงตาให้พ่อแม่เขาบรรยายภูเขา ป่าไม้สายน้ำเล่าให้ฟังถึงสีสันของดอกไม้ เสียงนกร้องยามรุ่งเช้าเพื่อให้พ่อแม่มองเห็น โลกผ่านถ้อยคำของเขาทุกครั้งที่แม่ถามเบาๆท้องฟ้าวันนี้เป็นเช่นไรเขาเหงิงหมัดนินเทยแล้วบรรยายก้อนเมฆสีขาวแสงแดดลอดผ่านกิ่งไม้จนใบหน้ามืดบอดของแม่สว่างขึ้นด้วยรอยยิ้มถึงจะยากจนสาวนะ ไม่เคยปล่อยให้พ่อแม่อดอยากเขาเข้าป่าหาฟืนเก็บผลไม้กลับมาวางต่อหน้าพ่อแม่พร้อมรอยยิ้มท่านพ่อท่านแม่กินเถอะข้ากินอิ่มแล้วแต่แท้จริงเขาเองก็หิวโหยเพียงแค่ได้เห็นรอยยิ้มของพ่อแม่ก็เหมือนท้องอิ่มเต็มไปด้วยความสุขเมื่อพ่อแม่ชราลงความปรารถนา เพียงหนึ่งเดียวของพวกเขาเนี่ยถูกเปล่งออกมา ลูกเอ๋ ก่อนจะสิ้นลมพ่อแม่ อยากไปแสวงบุญ ได้อาบน้ำในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ได้ ฟังเสียงระฆังวัดและได้สัมผัสดินแดนแห่งความศรัทธาคำพูดนั้นเหมือนเปลวไฟจุดในหัวใจสรวนะเขาไม่มีม้าไม่มีรถไม่มีทรัพย์สินจะจ้างใครพาไปแต่เขามี ไหล่แข็งแรงและหัวใจที่กตัญญูเหนือสิ่งใดเขาจึงจักสานตะกร้าสองใบวางพ่อในหนึ่งข้างวางแม่ในอีกข้างแบกขึ้นบ่าเหมือนแบกทั้งสวรรค์ไว้บนไหล่ ทุกก้าวเดินบนทางหินกรวดไหล่ของเขา แตกเป็นแผล เลือดซึมแต่ ปากยังฮัมเพลงเล่าให้พ่อแม่ฟังถึง ทุ่งนาเขียวขจีถึง ฝูงนกเล็กโฉบเล่นแสงแดดเหมือนจะเบียนการเดินทางที่แสนลำบากให้กลายเป็นบทเพลงศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านที่เห็นต่างตะลึงและซึ้งใจบางคนเนี่ยพึมพำว่าความกตัญญูเช่นนี้ฟ้าดินต้องรับรู้แน่บางคนถึงกับ หลั่งน้ำตาเมื่อเห็นชายหนุ่มผู้แบกพ่อแม่เหงื่อชุ่มแผ่นหลังแต่ใบหน้ายังยิ้มละไมราวกับนี่ไม่ใช่ภาระแต่คือเกียรติสูงสุดของชีวิตพ่อแม่แม้มองไม่เห็นแต่ฟังเสียงลูกรับรู้ถึงก้าวเดินมั่นคง น้ำตาไหลด้วยความปลื้มใจ เราไม่ต้องการดวงตาอีกแล้วผู้เป็นพ่อเอ่ยเสียงสั่นเพราะลูกนี่แหละคือดวงตาและชีวิตของเราและนับจากวันนั้นการเดินทางแสวงบุญของครอบครัวเริ่มขึ้นการเดินทางที่เต็มไปด้วยถือทัศน์แต่สว่างใสด้วย ความกตัญญู ของลูกชายตั้งแต่ วันที่สาวนะแบกพ่อแม่ขึ้นบ่าชีวิตของเขาก็ไม่เหลือคำว่า พักผ่อนอีกต่อไปกลางวัน เขาเดินตากแดดที่ร้อนระอุไหล่ทั้งสองถูกกด จนเป็นแผลเลือดซึมออกมา กลางคืนเมื่อพ่อแม่หลับเขายังต้องนั่งเฝ้าป้องกันสัตว์ร้ายและแมลงพิษทุกหยดเหงื่อที่ไหลลงดินคือคำภาวนาขอให้พ่อแม่ปลอดภัยพ่อแม่แม้มืดบอดแต่ได้ยินเสียงลูกอย่างชัดเจนพวกเขาได้ยินเสียงหายใจหนักๆเสียงเหงื่อตกกระทบพื้น หัวใจทั้งคู่สั่นสะท้านด้วยความเจ็บปวดลูกเอ๋ยพักก่อนเถิดแม่พูดเสียงแผ่วจากในตะกร้าแต่สวนะเพียงยิ้มอ่อนไม่เป็นไรหรอกแม่ข้ายังไหวพรุ่งนี้เราจะถึงวัดอีกแห่งหนึ่งแล้วโอ้เส้นทางแห่งการแสวงบุญพาพวกเขาผ่านป่าลึกที่มืดครึ้มผ่านสายน้ำเชี่ยวกรากผ่านภูเขาหินสูงชันหลายครั้งสวนะต้องลุยน้ำที่เกือบถึงอกแต่เขาไม่เคยวางตะกร้าลงแม้แต่วินาทีเดียวบางครั้งเจอสัตว์ร้ายเขาใช้เพียง ไม้เท้าไลฟ์ บวกมันออกไปเพื่อปกป้องพ่อแม่ที่อยู่บนบ่าสำหรับเขาพวกท่านคือสมบัติอันล้ำค่ายิ่งกว่าชีวิตของตนเองชาวบ้านที่เห็นภาพนี้เนี่ยต่างทั้งสงสารและเคารพชายหนุ่มผู้ยังเยาว์วัยแต่ยอมแบกภาระหนักของพ่อแม่มีคนถามด้วยความสงสัยทำไมเจ้าต้องลำบากเช่นนี้เจ้าสามารถเลือกเส้นทางง่ายกว่านี้ได้นี่นาสาวนะตอบเรียบง่ายพ่อแม่มอบชีวิตให้ข้าสิ่งที่ข้าทำอย่างเล็กน้อยนักเมื่อเทียบกับสิ่งที่ท่านให้มา แล้ววันหนึ่งการเดินทางพาพวกเขาเข้าสู่ป่าใหญ่ใกล้อโยธยา ยามบ่าย แสงแดดลอดผ่านยอดไม้กลายเป็นลายเงาสลับกันบนพื้นป่า สาวนะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง จึงวางตะกร้าไว้ข้างลำธารเล็กๆให้พ่อแม่ ได้นั่งพักพ่อแม่รู้สึกกระหายน้ำจึงบอกลูกชายด้วยเสียงอ่อนแรงลูก เอ๋ พ่อแม่กระหายเหลือเกินช่วยตักน้ำมาให้สักหน่อยเถิดสรวณะพยักหน้าวางตะกร้าลงอย่างระมัดระวังแล้วถือกระบอกน้ำเดินไปที่ลำธาร เขาก้มตัวตักน้ำใสไหลรินแต่ในขณะนั้นเองเสียงสายธนูถูกรั้งตึงดังขึ้นจากพงไม้ผู้ที่ซ่อนตัวอยู่คือพระเจ้าทศรถกษัตริย์แห่งอโยธยาผู้มีชื่อเสียงเรื่องการล่าสัตว์ในความเงียบเขาได้ยินเสียงจอมจอมคล้ายกวางกำลังดื่มน้ำพระองค์เข้าใจผิดโดยไม่ลังเลก็ปล่อยสนออกไปลูกศรพุ่งฉิว แหวกอากาศด้วยเสียงหวีดแหลมแล้วเสียงร้องเจ็บปวดเนี่ยก็ดังก้องไปทั่วป่าอ่าสาวนะล้มลงทันทีเลือดสีแดงสดไหลอาบบ่อกระบอกน้ำร่วงหล่นน้ำใสปนเลือดแดงไหลรวมกันในลำธารพ่อแม่ตาบอด สะดุ้งได้ยินเสียงลูกชายกรีดร้องจึงร้องเรียกด้วยความตระหนกสาวนะลูกอยู่ที่ไหนเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าแต่สิ่งที่ตอบกลับมา มีเพียงเสียงครางอ่อนแรง ที่ค่อยๆจางหายไปท่ามกลางความเงียบงันของพื้นป่าลูกสลปักลึกที่อกเลือดสีแดงสดทะลักออกไม่หยุดสาวนะทะลุลงกับพื้นมือสั่นเทาบีบพื้นดินชุ่มน้ำลมหายใจถี่สั้นเจ็บปวดจนแทบสิ้นสติพระเจ้าทศรถ เมื่อรีบวิ่งเข้ามาใกล้เอ่ออนไม่ใช่กวางแต่เป็นชายหนุ่มร่างผอมเพรียวดวงตาเปล่งประกายแห่งความบริสุทธิ์ตอนนี้กำลังจะดับไปเพราะศรของพระองค์เองพระทัยทะลุ ร่างกายสั่นเทาพระหัตถ์พยายามกดบาดแผลแต่เลือดไม่หยุดไหล โอ้สวรรค์ข้าได้ทำอะไรลงไปสรวณะพยายามลืมตาริมฝีปากเปื้อนเลือดแต่ยังเปล่งเสียงแผ่วเบาฝ่าบาท อย่าห่วงข้าเลยได้โปรดนำ น้ำไปให้พ่อแม่ของข้าท่านทั้งสองกำลังรออยู่ ข้างลำธารนั้นถ้อยคำนั้นแทงลึกในใจทศรถเด็กหนุ่มกำลังจะสิ้นใจแต่ สิ่งสุดท้ายที่เขาคิดถึงไม่ใช่ตัวเองแต่คือพ่อแม่ตาบอดที่กำลังกระหายน้ำพระเจ้าทศรถทรุดลงข้างล่างนั้นน้ำตา เอ่อโอ้ลูกเอ๋ย ข้าสัญญาจะนำน้ำไปให้พ่อแม่ของเจ้าด้วยกิรติทั้งหมดที่เหลืออยู่ของข้าสาวนะเผยรอยยิ้มจางๆแม้ใบหน้าขาวซีดแต่ในแววตายังเต็มไปด้วยความรักที่ไม่เสื่อมคลายท่านพ่อท่านแม่ ลูกขอโทษลูกไม่อาจพาไปจนสุดทางแต่ โปรดให้อภัยลูกด้วย เสียง พูด ขาดหวงเหมือนใบไม้แห้งถูกลมพัดจนแตกกระจายเขาพยายาม ยกมือชี้ไปยังทิศที่พ่อแม่อยู่แต่แขนก็อ่อนแรง ร่วงลงกับพื้นพระเจ้าทศรถจับมือเขาไว้แน่นเสียงสะอื้นหลุดออกมาโทษของข้าใหญ่หลวงนักแต่ข้าจะทำทุกสิ่งเพื่อชดใช้ความผิดนี้ลมหายใจของสราวนะเบาลงเรื่อยๆอกกระเพื่อมช้าๆก่อนจะหยุดนิ่งริมฝีปากยังแต้มรอยยิ้มสงบเหมือนเขาเชื่อว่า ความรักและความกตัญญูจะไม่ตายไปพร้อมกับร่างกายพระเจ้าทศรถทลุดกายลงข้างศพหัวใจแตกสลายข้าข้าลูกที่กตัญญูที่สุดในโลกข้าคือฆาตกร คำสาปจะไม่ละเว้นข้าแน่ริมฝั่งน้ำพ่อแม่ตาบอดยังคงเฝ้ารอพวกเขาเรียกเสียงสั่นเครือสวนะ ลูกอยู่ที่ไหนทำไมยังไม่นำน้ำมาให้พ่อแม่ เสียงเรียกนั้นเหมือนคมศรอีกเล่มปักลึกในใจทศรถและเขารู้โศกนาฏกรรมที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นในความมืดของป่าเสียงสะอื้น ของพระเจ้าทศรถยังดังสะท้อนแต่เบื้องนั้นพ่อแม่ตาบอดของสาวนะยัง ไม่รู้ชะตากรรม ของลูกชายพวกเขาได้ยินเสียง ฝีเท้าใกล้เข้ามาหัวใจสั่นด้วยความหวังสาวนะ ลูกกลับมาแล้วใช่ไหมน้ำอยู่ที่ไหนพ่อแม่กระหายเหลือเกินมือที่เหี่ยวย่นยื่นออกหวังจะสัมผัสบุตรชายแต่ สิ่งที่แตะต้องได้คือแขนสั่นเทาของพระเจ้าทศรถผู้คุกเข่าอยู่ด้วยหัวใจหนักอึ้งพระองค์น้ำตาคลอเสียงสั่นเครือ โอ้ สอง ท่านผู้เฒ่าสาวนะ บุตรกตัญญูของท่านเขา สิ้นแล้วเพราะโซนของข้า คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจพวกเขาเนี่ยคนพ่อมือสั่นไหวควานหาบุตรแต่คว้าได้เพียงความว่างเปล่าคนแม่ร้องกรีดเสียงสะท้านป่าลึกไม่ไม่นะสาวนะของเราเนี่ยเอ่อ ไม่จริง มันไม่จริงพระเจ้าทศรถก้มกราบลงโขกศีรษะกับดินความผิดของข้าใหญ่หลวงนักขอได้โปรดเมตตาให้อภัยแต่คำวิงวอนนั้นเนี่ยไม่อาจกลบเสียงร่ำไห้ของคนทั้งสองผู้เป็นพ่อแงนหน้าขึ้นฟ้า ดวงตาที่มืดบอด เอ่อด้วยน้ำตาเจ้าฆ่าลูกของเราเจ้าทำให้เรามืดมนยิ่งกว่าความมืดที่เรามี นะฮะเจ้าได้พรากแสงสุดท้ายของชีวิตเราไปผู้เป็นแม่ทรุดกายลงกอดดินเล็บข่วนพื้นจนเลือดซึมเสียงสั่นพร่าเต็มไปด้วยความโกรธแค้น สาวนะบุตรของข้าแม่มืดบอดทั้งชีวิตแต่ยังมีเจ้าเป็นแสงสว่างบัดนี้ ทุกสิ่งดับสิ้นแล้วท่ามกลางเสียงร่ำไห้คำสาปได้ถูกเปล่งออกมาโอ้ทศรถเจ้าพรากลูกของเราเจ้าจักลิ้มรสความทุกข์เช่นเดียวกันเจ้าจะตายบนเตียงไม่เพราะศัตรูหรือศรใดๆแต่เพราะหัวใจแตกสลายเมื่อสูญเสีย บุตรชายของตนเองคำสาปดังก้องไปทั่วป่าลมพัดแรงขึ้นราวกับ สวรรค์ร่วมรับรู้ใบไม้ไหวสะท้านเนี่ยพื้นดินเย็นเยียบแม้จักรวาลเองก็เหมือนเงียบฟังพระเจ้าทศรถทอนรุดลงหัวใจถูกบีบจนแทบแตกสลายพระองค์รู้ทันทีว่า นับจากนี้ไปเงา ของคำสาปนี้จะติดตามพระองค์จนวันตายหลังจาก ได้ยินข่าวร้ายสองชารา ราวกับถูกฟ้าผ่าลงกลางอกหัวใจแทบแหลกสลายมือทั้งคู่ สั่นระริกพยายามคลำหาเรือนร่างของลูกชายบิดาเอื้อมมือไปเจอเส้น้องผมชุ่มเลือดมือของเขาเนี่ยสั่นไหวไม่หยุดแม้มองไม่เห็นแต่หัวใจกลับเห็นชัดเจน ใบหน้าของลูกผู้กตัญญู Shravana ลูกพ่อทำไม โชคชะตาช่างโหดร้ายเช่นนี้ผู้เป็นแม่โอบกอดร่างที่เย็นชาจูบหน้าผาเปื้อนเลือดก่อนจะร่ำไห้จนเสียงแหบแห้งลูกเอ๋ยเจ้าไม่เคยทำให้แม่เสียใจเลยเจ้าคือดวงตาของแม่คือสองขาของพ่อตอนนี้เราก็สูญเสียทุกสิ่งแล้วพระเจ้าทศรถยืนอยู่ใกล้ๆทุกถ้อยคำสะอื้นเหมือน ลูกสารปักลึกในหัวใจเขาผู้เคยยิ่งใหญ่บนบัลลังก์กลับกลายเป็นเพียงฆาตกรโดยบังเอิญถลุดกายลงกราบโปรดให้ข้าได้จัดการพิธีศพของ Shravana เถิดโปรดให้ข้าได้ชดใช้โทษบ้างแต่ผู้เป็นพ่อส่ายหัวเสียงสั่นสะท้าน เราไม่ต้องการ สิ่งใดเพราะเจ้าจะไม่มีวัน นำลูกเรากลับคืนมาได้จากนั้นเขาหันไปหาภรรยาจับมือของนางแน่นเสียงสั่นเครือเราไม่เหลือเหตุผลใดจะอยู่ต่อแล้วเมื่อ Shravana จากไปนะครับเราก็ควรตามลูกไปเช่นกันน้ำตาแม่ ยังไหลไม่หยุดนางพยักหน้าช้าๆกระซิบว่าลูกเอ๋ย รอพ่อแม่ด้วยนะเราจะไปอยู่กับเจ้าบนฟากฟ้าและในความเศร้าสลดนั้นทั้งสองโอบกอดกันแนบกายกับร่างไร้วิญญาณของ Shravana แล้วสิ้นลมหายใจอย่างสงบสามชีวิตรวมเป็นหนึ่งเดียวออกเดินทางไปในโลกหน้าพระเจ้าทศรถยืนมองร่างไร้วิญญาณสามร่างเรียงเคียงกันเหมือนภาพสลักแห่งโศกนาฏกรรม น้ำตาท่วมดวงตาหัวใจแหลกละเอียดข้าได้ก่อกรรมใหญ่หลวงเพียงเพราะความประมาทเพียงชั่วขณะเดียวข้าได้ทำลายทั้งครอบครัวพระองค์สั่งให้ก่อกองไฟพิธีศพทรงจุดไฟด้วยพระหัตถ์ของตนหมอบราบอยู่ต่อหน้าเปลวไฟ มองเพลิงแดงโหมกระหน่ำกลืนกินร่างทั้งสามจนสิ้น ควันดำลอยขึ้นฟ้า ประหนึ่งนำดวงวิญญาณไปสู่สวรรค์ แต่สำหรับทศรถเหลือเพียงหัวใจหนักอึ้ง และเสียงคำสาปที่ก้องกังวานในหู เจ้าจะตาย เพราะความเจ็บปวดจากการสูญเสียลูก เสียงนั้นติดตามพระองค์ ทั้งยามตื่นและในฝัน ตราบจนชะตากรรมได้ทำให้มันเป็นจริง ตั้งแต่วันนั้น น้นป่าแห่งนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผู้คนร่ำลือว่าหากยืนฟังยามค่ำคืน จะได้ยินเสียงเรียกสะท้อนมาในสายลม สวนะ ลูกอยู่ที่ไหน เสียงสะท้อนแห่งความรักและความโศกเศร้าของพ่อแม่ตาบอดที่ยังคงตามหาลูกชายในโลกหน้า พระเจ้าทศโสรสเสด็จกลับสู่อโยธยา แต่ไม่เคยมีวันไหนที่พระองค์ได้พักใจ วังทองคำกลิ่นหอม ของดอกไม้ในสวนนะเสียงดนตรีในท้องพระโรงทั้งหมดกลายเป็นความว่างเปล่า เพราะในพระทัยมีแต่เสียงกรีดร้อง และใบหน้าเปื้อนเลือดของ Shravana ทุกค่ำคืน พระองค์ฝันเห็นภาพเดิม ชายหนุ่มผู้กตัญญูแบกพ่อแม่บนบ่า ยิ้มทั้งที่เหน็ดเหนื่อย ก่อนจะล้มลงด้วยลูกศร และเสียงพ่อแม่ร้องไห้โหยหวน ฝันเหล่านั้นทำให้พระองค์สะดุ้งตื่น น้ำตา ไหลอาบ แก้ม ทุกคืน กลายเป็นคำพิพากษาที่ไม่มีวันจบสิ้น หลายปีต่อมาคำสาปได้แสดงฤทธิจริง พระเจ้าทศรถต้องเผชิญความเจ็บปวด เมื่อสิ้นบุญต้องพลัดพรากจากโอรสอันเป็นที่รัก หัวใจของพระองค์แตกสลาย สิ้นชีวิตไปตามคำสาปนั้น โชคชะตา ไม่ เคยลืม และไม่เคยให้อภัย แต่เรื่องราวของ Shravana ไม่เพียงถูกเล่าขานในฐานะโศกนาฏกรรม มันยังเป็นแสงสว่างสำหรับคนรุ่นหลัง ผู้คน เล่าให้ลูกหลานฟังว่ามีชายหนุ่มผู้หนึ่ง ยอมแบกพ่อแม่ตาบอดไว้บนบ่า เดินทางไกลเพื่อทำให้ความฝันของพวกท่านเป็นจริง เรื่องนี้คือบทเรียนของความกตัญญูที่บอกเรานะครับว่าความรักที่ ลูกมีต่อพ่อแม่ สามารถพาเราเดินผ่านความเหน็ดเหนื่อย และทำให้เส้นทางยากลำบากที่สุด กลายเป็นการเดินทางศักดิ์สิทธิ์ แต่มันยังเป็นบทเรียน ของ ความผิดพลาดว่าความประมาทเพียงชั่ว วินาที สามารถทำลายชีวิตทั้งชีวิต และทำให้ ครอบครัวต้องจมอยู่ในความเศร้า และท้ายที่สุดมันคือบทเรียนของกรรมและผลแห่งการกระทำโชคชะตาอาจเงียบงัน แต่ไม่เคยลืมใคร พระเจ้าทศรถได้ลิ้มรสความเจ็บปวด แบบเดียวกับที่ท่านเคยก่อให้ผู้อื่น ทุกครั้งที่มีการเอ่ยถึงชื่อ Shravana Kumar ไม่เพียงแต่ ทำให้ผู้คน หลั่งน้ำตา แต่ยังทำให้ หัวใจเราสะท้อนถามตนเองว่า เราทำสิ่งใดเพื่อตอบแทนบุญคุณพ่อแม่แล้วหรือยัง เรารักและถนอมพวกท่านในเวลาที่ยังมีอยู่หรือไม่ เพราะ ความรักไม่อาจรอได้ และวันหนึ่งหากเรายังผลัดวัน มันอาจสายเกินไป และนี่คือจุดจบของเรื่องราว ไม่ใช่บทเพลงแห่งชัยชนะ แต่คือเสียงเตือนที่ก้องกังวานในกาลเวลา ความกตัญญูคือแสงสว่างนำชีวิต แต่ลูกศรแห่งความผิดพลาด ก็เพียงพอจะทำให้ความมืดครอบงำทั้งแผ่นดิน